สวัสดีค่ะทุกคน กวักมรกตด่างถ้าใบเขียวๆแบบนี้นะคะ เขียวแบบทั้งใบอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนทิ้งไหมคะ ทิ้งหรือชำคะ แม่ต้อยบอกไว้ก่อนเลยนะคะ อย่าทิ้ง เพราะยังไงเขาก็คือเชื้อด่างค่ะ ส่วนมากทุกคนจะเลือกใบที่ด่างเทพใช่ไหมคะ ด่างเทพแบบนี้ ชำใช่ไหมคะ ส่วนมากทุกคนจะเลือกแบบนี้ ด่างสวยๆ ด่างชัดแบบนี้ทุกคนจะเลือกไว้ชำ แต่ถ้าว่าแบบด่างเชื้อด่างแต่ว่าใบเขียวอย่างนี้ จะเอาทิ้งไหมคะ หรือยังไงเอ่ย แต่ว่าแม่ต้อยไม่ทิ้งนะคะ ใบเขียวๆแบบนี้ แม่ต้อยเสียดายก็เลยเอามาชำทิ้งไว้ อันนี้ก็คือเชื้อด่างนะคะ ชำด้วยใบสีเขียวนี่แหละค่ะ เชื้อด่าง ยังไม่ด่างสักใบค่ะ ยังไม่ด่างสักยอดเลย ยังเขียวอื้ออยู่ค่ะ เนื่องจากว่าใบที่เขียวๆแบบนี้มันเยอะมาก แล้วเราก็เสียดายแม่ต้อยก็เลยเอาไปชำทิ้งไว้ในกระถาง เยอะแยะเลยค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ต้อยให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือแม่ต้อยเสียดายใบสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเขาเป็นเชื้อด่าง แม่ต้อยก็เลยไปเหน็บชำไว้ตามกระถางน้องอโกนิมาชำไว้แบบไม่หวังผลเลยค่ะ ใบนี้ยังไม่มีด่างขึ้นมาให้เห็นนะคะ ยอดยังนิ่ง แต่ว่าใบนี้ก้านแรกเขียวค่ะ เขียวหมดเลย แต่ก้านที่สอง ทุกคนมาดูชัดๆค่ะ นี่ค่ะ ด่างค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ด่างค่ะ แล้วด่างทุกใบ ด่างสวยด้วยค่ะ ตอนนี้ใบน้องเขายังไม่ค่อยแก่ จะทำให้ดูแบบดูยากหน่อยนะคะ แต่ก็คือด่างค่ะ แม่ต้อยดีใจมากเลยที่ไม่ได้ทิ้งไปวันนั้นค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ใบเขียวๆแบบนี้ค่ะ อย่าทิ้งนะคะ เขามีโอกาสด่างให้เราได้ค่ะ ชำทิ้งไว้เลยค่ะ แต่ถ้าด่างเทพๆแบบนี้ค่ะทุกคน แม่ต้อยชำไว้ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยุบตัวไป ตอนนี้เหลืออยู่ แค่หัวค่ะ ยังมีหัวเหลืออยู่ค่ะ นี่ แต่เขาไม่ขึ้นใบให้นะคะ นี่ค่ะ ด่างเทพค่ะ ตอนที่เอามาชำ ตอนนั้นเอฟมา 120 เขาก็ขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคน ขึ้นมาแล้วก็ยุบตัวไป แล้วก็ยังไม่ขึ้นอีก แต่ที่สวยๆอย่างเงี้ย คือด่างน้อยๆนะคะ ที่แม่ต้อยเอามาชำ ด่างน้อยแต่ด่างนะนะคะ เอามาชำ แล้วเขาขึ้นมาให้ด่างสวยด่างเทพมากเลยค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดคือเขียวปัดค่ะใบนี้ เอามาชำแล้ว ออกหน่อใหม่ โอ้ย ด่างสวยค่ะทุกคน ว้าว เดี๋ยวถ้าใบเขาแก่แล้ว ลายด่างชัด แม่ต้อยจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ รู้แล้วค่ะ เริ่มชัดแล้วค่ะ ด่างสวยค่ะทุกคน ชำจากใบสีเขียวนะคะ สวยมาก